You can do it nigga. What?
Meow.
Your secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน อยู่กับผมบายบาเลวทีวี วันนี้มาอยู่กันในเกม Counter Strike Global Offensive โอเค วันนี้มาอยู่กับ
บึ้ม บึ้มบึ้มบึ้ม
เอ้า <laughs> อยู่กับเพื่อนผมนะ ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยเร็ว
ขวยใหญ่ครับ ขวยใหญ่
<laughs>
อะไรดีกว่าครับไป
อ่ะ ไอพีทเล่นมา ช่างมั่งไปละ เอ้ยไม่ใช่ไปละ
ตัดชื่อหัวแม่งเลย
เข้
คุยคุยคุย
าไปในเกมเลยครับ
ใช่ไหม
มันค้าง
เรามาดูไก่
โอ้ frame rate ตกอย่างรัวๆอือหือ
เรามาดูไก่ดีกว่า
อือหือ ปรับให้ลื่นที่สุดยังวะ
We lose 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 we lose
อ้าว โอ้ค้างตอนเจ็บ
อย่า
โอเค เราจะมาเล่นปืนที่ฝั่งตำรวจแบบ ปืนนี้แบบ สะบัดแบบรัวๆเพิ่มความกระตุก
มาสอนไก่กัน มาสอน มาสอนไก่กันดีกว่า
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ คอมกากเสือกจะอัดอีกกู ไม่เจียมตัวกันเลย
วันนี้เรามาสอนไก่แจ้
อาจจะกากไปนิดนึงนะครับ โอ้โห เจอบอทเจอแล้วโดนฆ่านั่นไง
กากกากอยู่แล้วถึงมึง ไม่อ่านมึงก็กากอยู่แล้ว
โอ้ย
บอกเลย ไก่เฮ้ยหวนส่งมึงด้วยไป
เออ
สะบัดพ่อมึงอ่ะปืนที่โคตรนิ่งเลยนะเว้ย
ไม่หมายถึงว่า
ว้าวบิช
หมุนรัวๆหมุนรัวๆดูสบาย
มึงมาชน
เอาสบายจะไปหลอยเขาจะไปหลอยเขาโอ้โห
บิช
หลอยได้ด้วย
บิชบิชบิช
จังหวะนี้
บุซีบุซี
ตายแน่ๆด้วย
บิชบิชบิช
จังหวะนี้
บุซีบุซี
ตายแน่ๆนั่นไง
What อะไรวะ
<laughs> โคตรโป
เฮ้ยเข้าหัว 10
โคตรโป
เข้าหัว5ตัว
โคตรโป
กูร้องเรียนกูร้องเรียน
โคตรโป เดี๋ยว report ให้
กูร้องเรียนกูรายงานแท็กการเล็งยิงเรียบร้อย
<laughs>
เอาไว้ให้พ่อมึงดูนะ
เออ
ว่ามึงโกง
report ไปเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย ก็พ่อมึงแหละ พ่อมึงตาย
โอ้โห
คิว5ตัว
เมื่อกี้เห็นไหม เดี๋ยวซูมภาพช้าอีกรอบหนึ่ง
ไม่เป็นไรเรา อัดคลิปเรามีหลักฐานเดี๋ยวมึงทำสโลว์ด้วย เราต้องทำสโลว์ด้วยฉากไปแก
รอ
เอามาดูไก่อ่อนกันต่อ
โอ้โอ้
ไก่อ่อนจะรีบตายหรือไม่
โอ้โอ้
เฮ้ยกูรู้สึกกูเห็นไก่อ่อน
โอ้โอ้โอ้ยทำไมค้างโอ้โอ้ตาย
เรียบร้อยแบบวังเออแบบเวอร์
หรือถ้าไม่อ่านก็ชนะไปแล้วเอาจริงๆครับ
เฮ้ยนิกา
เนี่ย
นี่
<laughs> ตาย ไปดูไอ้โปรเมื่อกี้มันชื่ออะไรวะนี่ปะ
ลอย ลอยเหมือนคนในท่อ
ไอ้พวกชอบหลอยไง
นิกา นิกา
มันชื่ออะไรเมื่อกี้ ไอ
โรนิกาอ๋อได้ชื่อ P อ๋อได้ชื่อ PIP กากมันล็อกอะนะ เออกูรู้ดีเน่าแล้วมันกาก
ไอ้สกายอย่างหนึ่งวะนี่ปะ ไอ้ที่มันถือ M4 M A M4A1S ป่ะใช่ป่าวะ ที่มันใช้
เฮ้ยเมื่อกี้กูเล่นAK
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้คนที่ยิงทะลุหัว5ตัวเมื่อกี้
อ๋อทั้ง MCN1S แล้วก็ใช้ K นะใช้ K ทำไมหรอ
เปล่า ตายแน่ๆตายแน่ๆ
ว่าเป็นคนจีนที่มาหากินอยู่ในเมืองไทย โคตรพอเลยวะเสียงดีสัตว์
โอ้ยโดนแฟดโดนแฟด
กูอยากเดอะบอยดีวะ ตุยมัน ตุยมันนี่กะโอ้โหเพื่อนกูตายแล้วนี่กะตุยมันนี่กะ
โอ้
นี่กะ นี่กะ you can do it นี่กะ What นี่กะ นี่กะ
<laughs>
เราดูนี่กะไปดีกว่านี่กะ ไปทางขวาห้องน้ำไปห้องน้ำ
โอ้
นี่กะไปนี่กะไปห้องน้ำ นี่กะไป
โอ้ โอ้โอ้
นี่กะ นี่กะ you can kill him man บนขวาบนขวาออกไปแล้วบนขวาไอ้สัส
เราไม่ฟัง
ซ้ายซ้ายซ้ายยิงไปไปหลังก้อนหินไอ้ไป
เอ้ยทำไมบอกช้าจังวะ
นี่กะ
ได้
บอกช้า นี่กะ you
เมื่อกี้ใครโดนยิงนะด้วย AWP อ่ะ
no you can do it นี่ นี่
เมื่อกี้เห็น
มันคือเหตุที่เกิดขึ้นได้เว้ย โยนบอมทิ้งเลย เห็นไหมเขาบอกว่าเขามาเล่นๆกันเขาไม่ได้เอาจริงนะ
เออนะนะนะ
นี่ถ้าเอาจริงนี่มึงตายเนี่ยกูไม่ปล่อยให้มึงได้เดินหรอก
อันนี้มาเดินเล่นนะครับไม่มีอะไร
นี่ยะ
โอ้ยกระตุก ไม่ชิน เอ้ย
นี่ยะ
ไม่ชินกับด่านนี้ ก็ไม่รู้ทางเท่าไหร่ มันไม่กล้าไปเลย ไปเอก็ได้วะ
นี่กล้าไปอยู่ไหนวะ อ้าวมึงบอกกู Go away my friend
อ่ะ
นี่กา go away
อยู่ดีโผล่อยู่ดีโผล่บีเฉย อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่กา go away
โดนแฟดใครวะ
Ah, bitch. Nigga, kill him, nigga. Nigga. Nigga.
เสียงอยู่แถวๆนี้
Nigga.
What?
What the fuck? Nigga.
โอ้โอ้โอ้
เขาเรียกอ่อนให้มึงเข้าใจป่ะ
พอดีไม่ได้ทำเลย
เข้าใจป่ะเราไม่อ่อนให้เดี๋ยวมึงดูเอาจริง
เออ เอาจริงสักรอบได้ปน
จริงว่ะ เฮ้ยก็คนฝั่งกูน้อยกว่า คนฝั่งกูน้อยกว่า Holy shit yeah kill him kill him ไปกูปล่อยให้มึงเก่งมาหลายรอบแล้วเว้ย โอ้ยเกือบตายกู
อุ้ยหืมโดน AWP ไม่เห็นสโมกหมดตายเลย ไม่น่าเลยตู
หมดแล้วนิกา
ไปดูปุนตายเดี๋ยว
นิกา นิกา
เหลือข้าวครับจังหวะนี้ที่ปุนเราโชว์ดิกี่คิวกี่คิวโชว์ดิ
นิกา นิกา
อ้าว
นิกา อ้าว
ยิงเล่นอีกยิงเล่น
เอานี่ไปแดกก่อน อยู่ไหนกันเจ๊อีดู
เดินไปก็เจอละปุนเดินไปก็เจอละ
โอ้ยนั่นหนึ่ง
<laughs>
นั่นหนึ่ง
เออตาย
อ๋อ มันสะดุดขี้ก็ตายแล้ว พระเจ้าลงโทษค่ะ บีไฮ อ้าวกูพิมพ์ภาษาไทย บีไฮ
เอาเดิน
จีจี
<laughs> โชคดีที่มีกำแพงกั้นเอาเดินกันไม่เจออีก What?
ไม่ใช่มึงอัดแล้วคลิปเสียแล้วไป
มันเป็นอะไรที่จีมาก
เฮ้ย what เย้6-1เนี่ยเอาจริงแล้วเราเนี่ยเอาจริงแล้ว
ตลอดตลอดเอาจริงอะตลอด เอาปืนเลยไปเล่นดิ
ไอ้ไก่มันพูดไปก่อนปล่อยให้ไก่มันพูดไปก่อนแล้วสิงโตค่อยมากระชาก
สิงโตระวังโดน first blood นะไม่สิงโตระวัง
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
first blood
งโตโดนไก่จิกตาย ใครว่า
<laughs> สิงโต
บัต
first blood
รบิช
<laughs> บอกแล้วอย่าปากดี
ฟุตบิช
ปากดีกับเกม FPS อ่ะมันอยู่ไม่รอดหรอกคุณ
ไม่ก็ต่อไป7ไงต่อไปพอ8ปุ๊บก็ตีขึ้นมานำ
ค้าง
รู้จักเปล่า Comeback is pure อ่ะ
โอ้ยตาย
เรียบร้อยไก่ตายไปอีกตัว
ยิงไม่โดนเลยเหรอ
ไก่ นี่เกอ ปัญหาคือกูยังไม่ได้ใช้กระสุนกระสุนกูยังเต็มอยู่เลยเว้ย
<laughs> จะไปโดนเขาคาเนี่ย
นั่นไง กูโดนปืนนิ่งมึงค่ะ เพื่อนมึงขโมยปืนกูอะ เรียบร้อยเนี่ยเขาเรียกว่าต่อให้เข้าใจป่ะ
7-1แล้วนะน้อง
ค่อยมาแดกไก่
7-1นะ
ใช่แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นมา8-7ไก่มันดูก่อนว่าถ้ากากอะกากเขาเล่นกันงี้เดี๋ยวมึงดูโปร คำนี้เดี๋ยวพี่โปรให้ดู
คันหลัง จะอยู่ฐานไอ้จะอยู่ฐานไม่ทำอะไรแล้วกัน
โอ้ยมึงไม่ต้องอ่อนมึงไม่ต้องอ่อนครับกูรู้มึงกลัวแพ้ไหมล่ะมึงถึงอยู่ที่ฐานอะ
ดันมาแล้วดันมา
เฮ้ยออฟออฟออฟฟรีออฟฟรี
ทำไมมันกระตุกกระตุกจังวะ
เรียบร้อยกูตายพ่องอะ
เอ้ยทำไมมันโหดจังวะเก็บโคตรเยอะเลย ถ้าผมไม่กระตุกก็ฆ่ามันได้ละ
แล้ว มึงตายแล้วเหรอ
โดนมันเก็บเนี่ยยิงไม่โดนเลย
นี่กะ
แล้วก็ลืมบอกไปครับก็
นี่กะ 7-1นี่กะ
มีการเลื่อนนัด เลื่อนไอ้แจกทู50มีแจกคนละใบ2คนครับ
แจกคุยแจกควยปลอมอะ
เอาไปอมไป
เขาแจกเงินผมแจกควยปลอม
ไอ AWP Stack Tag นี่คือ
ชิโร่
มันนับคิวยังไงวะมันไม่เห็น
ออฟออฟ
ออฟอะมันนับคิวไงไม่เห็นมันไม่เห็นขึ้นเลย
เตือนนี่มี StatTrak ไง
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เย้
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ ครับ บ๊ายบาย
อย่ากดแนวนี้มันกลับ
เออ